สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ <laughs> จอดนอนตลอดทางค่ะ ก็เลยเพิ่งถึงงานนะคะ ค่ำพอดีมากเลย มื้อแลงพ้อกันค่ะ อยู่ลานป่าเกื้อพัทยาสายสามนะคะ สวัสดีพี่ปานค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังหาเสบียง นี่
อื
กล้วยจิลิก
ม กล้วยยังขึ้นหน่อยคือคนเนี่ย
แซ่บ หอมน่ารักนี่ซ้ำนี่พอดีคำนี่บ่ต้องทรมานปากเอาลองกินเบิ่ง
<laughs> อ๋อ พอดีค่ำเนาะ
เอาลองสิกินเบิ่ง
นึกว่าพอดีอย่างอื่น
พอดีคำ
มันสิอิ่มเรือดิแม่
แต่มันหอมเหมือนเหมือนกล้วยหอมเซเว่นเลยนะแต่มันแค่เล็กแค่นั้นเองคนละพัน
อืม
อร่อยหอมหวานพอดีเลย
อืม เขาเอิ้นกล้วยหยังกล้วยเล็บมือ
เห็นบ่ บ่รู้จักซื้อ <laughs> แม่ฮักเพิ่นห่อให้
แบบขอบคุณค่ะ
เอา เสร็จไปเฮาไปกินบักม่วง
กล้วยหน่อย
เอาน้ำไปฝากเพิ่นนำก่อน
อยู่ไสเต็นใหญ่
อยู่ไกลแต่ไกลรถครัวเฮานี่แหละเอาน้ำไปให้แม่หนุ่ยนำเพิ่นว่าบ่มีน้ำกิน
ไป ไปเดินเซอร์เวย์ หลังเวทีพี่น้อง ไปใหญ่ เอาไปทางใดใดนี่ ทางตัด ถึงงานแล้วคืนนี้เจอกันนะคะลานป่าเกื้อพัทยาสายสาม มาให้กำลังใจทีมงานเฮาหลายๆเด้อจ้า แม่หายัง หายไป เป่าไป หาย เดี๋ยวแรงก็หาย บรรยากาศหลังเวทีค่ะพี่น้อง ก่อนค่ำ ฮัลโหลอาจารย์แมนสวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นเหรอคะ แม่สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อาบน้ำเสร็จแล้ว โอ้ ทายอาบน้ำอะไรพี่น้องมันโปร แม่นี่หยังเกาะเอิญมาหยัง
มาเบิงมาเบิงมาเบิงนี่มามา
มาเบิ่งหยัง
เต้นนี่คือมันเสียศูนย์แล้ว เพราะว่า
มีหยังก็เป็นสิ
ขาเหล็กมันหัก เออ
มันหักติ
ที่นี่มันหักนี่เด้ อะไรมันอยู่ที่
อื
เปลี่ยนแล้วซ่อมให้แล้ว
ม
แต่ว่าน็อตตัวนี้มันเอาออกบ่ได้
อ่า
มันก็เลยได้ดามไว้
ก็เลยได้เอาเหล็กอื่นมาดามบ่
เออเอาเหล็กอื่นมาดามไว้ อันนี้มันเป็นเหล็กตัวน้อย
เออ
เออ
ของเจ้าของหัก
ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นตัวอื่นหัก มันว่าสมมติตัวอื่นตัวหักเนี่ยน็อตตัวนี้ น็อตตัวข้างในมันเป็นสนิมหมดแล้ว มันขันบ่ได้แล้ว
อืม
ถ้านี่ถ้าเกิดมันหักก็คือต้องปล่อยมันหักไปเลยปล่อยเลยตามเลยได้บัดนี้
อืมซ้อมบ่ได้แล้ว
มันซ่อมบ่ได้แล้วแมน
อืม โอ้ยเนาะ
เบิ่งผ้าใบนี่
มื้อแลงสิได้นั่งแบบนี้ติบัด
นั่งแบบเปิดประทุนป่ะนี่
โอ้ย
นี่เปิดประทุนป่ะนี่
เต้นนี่รู้ก็มูเพราะว่าได้เปิดประทุนพร้อม ถ้าเต้นอื่นได้เปิดบ่คะ
ถ้าว่าบ่อยากเปิดก็คือต้องซื้อเหล็กสมอมาต่อ กับอันนึงคันนี้ซื้อเต้นไม่ซื้อเหล็กสมอมาพร้อม
เล็กสมอคือหยังอีกล่ะ
วิใส่ละลง นี่เด็ก เอาน้อยก็หนีก็ได้
เอาเอามาใส่ใส่บ่นี่
เขากับที่มาตอกหลังขาเต้นเวลาลมพัดแห้งๆมันกับมันกับที่บ่ปิวแมน
บ่ให้มันไป อ๋อแต่ถ้าแบบนี้บ่มีเหล็กสมอคือไป
ไป อันละเจ็ดสิบห้าอันละเจ็ดสิบห้าบาทอยู่บ้านแพง
อืมอยู่บ้านแพงก็มีเตี่ย
นันทวัฒน์บ่ นันทวัฒน์บ่
คือบ่ซื้อมาเผื่อเฮาแหน่ อ๋อเหล็กสมอมาต่อก่อนเนาะ
แม่นเหล็กสมอมาตอกนี่ เวลาเขาอยู่ภาคอีสานบ่มันสิคืองานมือนั่น จำมืองานอยู่
มือลมแห้งๆบ่อืมอืม
สุรินทร์เออมือลมแห้งๆที่เขาเล่นอยู่ข้างน้ำ
อยู่อีเซน่ะ
เออนั่นล่ะฉันได้เอาเสือกมัดอันนี้ไว้
อืม อ่าอ่า
เพราะว่ากัน
คำว่าสั่นไปเบิด
มันปลิวเพราะฉันกับไปเบิดคือกัน ก็มัดสามหลังใส่ใกล้กับเธอล่ะไอ้ไอ้นนท์แล้วก็สร้างมัดใส่กับสามหลังใส่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่หลัง เต้นเธอไว้
แม่น
เออ
ลมแห้งอีหลีมื้อนั้น คันบ่มัดไว้นี่คือไปเบิด
ไปเบิด
อืม เอารับทราบเรื่องรับเรื่อง
รับเรื่องค่ะ
โอ๊ย เจ๊ตูนพี่สาวแท้ จะว่าเซแรงแยง
ครับ เข้าไปนี่แต่ว่าเบอร์เต้เขาบ่เคยเอาลงจากตัวเอง เวลาเขาตอกไว้ตอกยึดผาไว้
อันไหน
เขาซื้อมา
เออเวลาลมแฮงก็บ่เห็นเต้นงุบลง
แปดแปดอันเขาซื้อมาเจ้าผา
อันใดสมอ
นี่เด้อันซื้อมาซื้อนี่อยู่ราชวัฒน์อันละเจ็ดสิบห้าบาทเขาซื้อมาแปดอัน
ใส่เบิดแปดโตแล้วบ่
อืม แต่ว่าของเจ้าซื้อซื้อสี่ ต่อขาสี่อัน
เออ
ต่อผาอยู่ประมาณนั้น สองอันสามอันสองอัน ต่อขาอยู่สอง
มันก็อยู่
แมนผ่ากระซิบปิว แต่ว่า
บ่เหลือแน่บ่
ฮะ
บ่ได้ซื้อมาเหลือบ่
เบิดแล้ว บ่ได้ซื้อมาเพื่อซื้อมาพอดีเลยนี่
เออ
อันนี้อันเก่า
อะไรเจ็ดสิบห้าติ
เออตั้งไว้ในลาซาด้าก็ได้ ถ่ายรูปแบบนี้
ลัง
ถ่ายรูปเอา
สั่ง Lazada ก็จักเราสิไปเอามื้อใด
เขาจะเอาเวลาเขาจะส่งของเขาจะเอามาให้เขานำ
เออ
ส่งลงไปบ้านพัก
แม่แป๋วเอามาอยู่เนาะ
วันที่สิบห้านี่เด้เขาก็สิบห้าสิบหกเขาก็สิมาจ่ายเงินค่าตั๋วอยู่ค่าที่สร้างสร้างไว้
เออเลาน่าจะเอามาให้นำว่ะ
เอามา นี่ถ่ายถ่ายแล้วก็ส่งมันมีใน Lazada มันจะเกิดให้เขาเลยถ้าเขาถ่ายลงไป
อืม
แมนเจ้าก็เลือกเอา
หรือผู้ใดเห็นคลิปนี้ใจดีก็ซื้อมาฝากแหน่เด้อค่ะสี่โตจ้ะ เขาเอิ้นหยังสมอ
สมอ
เหล็กสมอ
หกโตค่ะเป็นสี่โตหกโตต่อขาต่อขาเต้นสี่
บ่ อืมอืม เอามาตอกเต็นท์ไว้ค่ะพี่น้องบ่ให้มันปลิวบ่ให้มันหักบ่
แม่นไว้เต้นฟิวเต้นหยัง
แต่ก็บ่หักบ่เต็นท์อีหลานบ่นี่
บอกแม่นตา
บ่หักจักเทื่อแม่นบ่
บอก
ญ้อนว่าเราตอกขามันไว้
แม่น
ของหมู่เอื้อยบ่มีแนวตอกขามันก็เลยเซไปเซมาเซไปเซมาก็
แม่นลมมันพัดแล้วกะ
มันก็เลยหัก
แม่น
เรียบร้อยเลย บ่คุ้ม ซื้อมาบักหลายพันหักซ้ำ
แต่ว่าเต้นอ่ะซื้ออันทางขอนแก่นไปโรงพยาบาลพักก็ได้
ก็
ลงใต้ก็ได้ไกลๆไปซื้ออยู่บึอยู่บึงอยู่บึงอยู่บึง
ซื้ออยู่ขอนแก่นพู้นล่ะเคยซื้อแต่อยู่ขอนแก่น บึงแก่นนคร
บึงแก่นนะครับแม่นร้านนั้นถูก เขาว่าถูก อันนี้ก็สั่ง
บ่แม่นมีแต่เราสิไปซื้อเขาก็ได้
อันนี้ก็อุ้งอิงออกไปซื้ออยู่หันเด้ อันนี้แค่สองพันเก้านั่นนี่เต้นนี่
อ๋อ สองคูณสามแม่นบ่
แม่นสองพันเจ็ดหรือสองพันเก้านี่ล่ะ
เออ เฮ็ดดีดีพี่น้อง ซุแกซุมุม ยามฝนตกก็บ่เปียกแม่นบ่ ยามลมก็บ่ได้คิดยากเพราะว่าเรามีเหล็กสมอตอกไว้
สมอ เข็มเข็มเข็มกัดกัดไว้
อืม ลมมาแรงเข็มกลัดก็บ่ดีดบ่
เพราะว่าเขาต่อสมอไว้นำ
อืม
ต่อสมอนำกัดเข็มกัด
ผ้ามันตึงใช่ไหม
แม่นมันตึง มาโหลด
เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี มีฮอดรถส่วนตัว
ออกบ่ออกบ่ได้
ออกรถส่วนตัวป๊าด โอ้ตาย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 อื้อเก็บไว้หงายหลัง พี่บิวตี้ กางเต็นท์จนได้ออกรถใหม่ป้ายแดง
แต่ว่ารถใหญ่ก็ฝันว่าอยากได้อยู่เด้
<laughs> ฮะ
รถใหญ่เก็บเงินอยู่
ฝันว่าอยากได้
แมน
ได้แท้มึงเสียใหญ่บ่
มันจะเป็นความจริงของข่อยหรือบ่บู หรือว่า
เอี่ยว่าเอี่ยว่ามึงได้แท้ตามได้ที่มึงเฮ็ดให้อีหลาอยู่นี่
หรือว่าสิคะหรือว่าขายฝันตัวเองบ่บุ
อืมเว้าแต่เลือดตัวเนี่ยพี่น้อง
อีหลี
หรือว่าขายฝันตัวเองพะนะ
ย่านขายฝันตัวเองอยู่ย่านบ่ได้อยู่
พี่ว่าความฝันต้องเป็นจริงถ้าตราบใดมึงยังขยันอยู่ จริงๆ
แต่ว่าคันเศร้า
ขั้นขี่ข่านกับขายฝันราคา
บ่ได้กินขาดจักเทื่อเฮ็ดงานบ่เคยขาดเคยลาผู้ใดว่าข้อยขาดข้อยลามา ให้ข้อยให้มาเตะข้อยเลยค่ะเฮ็ดงานสองร้อยปีบ่เคยขาดเคยลาจักเทื่อ
<laughs> สิมาขาดว่าล่าจังไดบ่มีคนกลางเต็นท์ให้อีหลาเด้
มีคือเก่าแล้วข้อยลาแต่ข้อยบ่อยากลาเป็นไข้ส่ำใดก็ขึ้นเต้นบ่เคยขาดเคยลาเด้
อืม อืม
พูดเรื่องจริงเลยค่ะ คนคนนี้ไม่เคยขาดเคยลาเลยค่ะบอก
เออ เขาเอิ้นว่าหูคนหูจักรับผิดชอบหน้าที่ มันก็มีเวลาให้พักอยู่ดอกบ่ได้เฮ็ดเบิดคืนคักปานนั้น
บอก บ่แม่น เราสิเป็นไข้เป็นหยังก็ช่างเราก็พอเต้นได้ก็เต้นได้
เออ พอทนได้ก็ทนเอา
บ่แม่นว่าเอะอะ บ่แม่นว่าขี้คร้านก็ลาขี้คร้านก็ลา
<laughs>
เมื่อนอนอยู่เรือนเมื่อนอนอยู่เรือนซื่อๆซะบ่ต้องมาเต้น
เออบ่ต้องมาเฮ็ดดอก
อีหลีอันนี้เขาก็บอกเลยไอ้เขาก็บอกตามตรงเลย
เออ
ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่สาวน้อยจักปีวะ เขามาอยู่สามปีมีแต่ลาเห็นเห็น
สามหรือสี่แล้ว
เห็นเขาปีที่สามแล้วนี่
อ๋อ
ปีหน้าก็เป็นปีที่สี่มีแต่ลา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 ตลอดคือบ่รู้ว่าลาไปเฮ็ดหยัง
แล้วเฮ็ดหยังซะนี่เออ
เออแบบว่า คือมื้อใดเป็นเป็นฝน
ไข่ก็บ่ได้ไข่เด้
บ่ได้ไข้บางคนก็ลาบางบางเทื่อมื้อใดฝนตกนี่ก็ลาล่ะ อ้างว่า
แล้วเฮ็ดหยัง
ขี้คร้าน
<laughs>
เพราะมันเละขี้คร้านเต้นมันเมือกมันแฉะ
เออ โอ้
อันนี้คือเว้าตามตรงเลย
อืม ตามที่เห็นเนาะ
แม่น
อืมคันบ่เห็นก็บ่เว้าละพี่
อีหลี บางคนบอกก็ว่า
เว้าตามที่เห็นนั่นล่ะ
ว่าแต่เราว่าฉันฉันเต้นไม่ฉันเต้นบ่เก่งบ่หยังก็จริงแต่ว่าฉันทำ
เออ รับผิดชอบงานดีค่ะ
รับผิดชอบงานค่ะไม่เคยขาดเคยลาจริงๆเลยขอยบอกเลยว่าผู้ใดว่าข้อยขาดลางานนั่นขอให้เหยียบข้อยเลยค่ะ
ค่ะ
ข้อยบ่เคยขาดเคยลานอกจากว่าจำเป็นพี่จินคือกันถ้าบ่จำเป็นเลาบ่ลาด้วยซ้ำ
เอ อ ลาไปเฮ็ดหยังซะนี่ ก็ลาไปเฮ็ดหยังบ่ได้มีธุระธุรังอิหยังไข้ก็บ่ได้ไข้
ก็นั่นแหล้ว
แม่นแม่นไข้ก็บ่มันก็เฮ็ดได้อยู่แหม
ลาไปก็เสียการ แม่นเป็นลาไปก็เสียการเสียงานนำซื่อๆแม่นบ่คันเอ้า
อืม แม่น ผู้มาแทนเราพู้นน่ะ
ลาไปก็บ่ได้มีประโยชน์
ได้โตนเขา เรียบร้อยไปนี่ เหลือจัดของเตี่ย
เรียบร้อยเลย
แอมเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้จัดของ บ่ได้จัดของน้องจัดเอง
บ่
แม่นางบ่ได้จัด
อ๋ออ้อมผาเรียบร้อยค่ะพี่น้องเต้นอีหล่ะ
นางย้านเมื่อย
อุ๋งอิ๋งย้านเมื่อยแล้วบ่ให้จัดของให้เอาตะลังมาไว้เตี่ย
แม่นก็เลยเป็น แม่นไปซื้อหมอนอิงจัดแทน
อ๋อ เอาลังมาไว้ปูสาดไว้แอมผ้าไว้
นี่ อันละเจ็ดสิบห้าบาทนี่ข้อยซื้อที่บ้านแพง
อืม
ซื้อมาเพิ่ม อยู่
ตอกอีก
ตอกผ้าอีก
อ่า
ย้านมันบ่อยู่
เออเฮ็ดดีว่ะ
มันก็จั่งบ่ได้เปลืองเข็มขัดเรานำไงเอื้อย
อืม
รอขาไปเลย
โอ้ลงอีหยังนี่
พัดลมเพดานหอยไว้เทิงๆ
อ่ะลง พัดลมอีหยังคือมีแต่หัว
เอานี่ไม่ไม่กุ้งแล้วเห็ดจังสีตลอดเลย
หัวขาด
ถ้ามันพังถ้าข้อมันหักแล้วก็เห็ดเป็น ผลประโยชน์เลยเด้
เลิศเหรอเนาะดัดแปลงเนาะ เออเอามัดไว้ข้างเทิงบัดที่นี่
เรื่อยๆแล้ว
พัดบัดนี้ว้ายเลิศ
ผากระตึง
อ๋อเขาตอกใส่ผางสิเลยบ่
แม่ถ้าผามันยาวมากเขาก็ต่อจังสีได้
ให้มันตึง
แม่
อื
ลมมาว่าพี่เป็นสิปิว
ม สุดยอดความคิด พอก็เห็นมือนี่คือกันแหละว่าเขาต้องตอกสมอ
ตอกเหลือแต่งานบางงานมันทำให้ลมบ่แห้งก็บ่ตอก ถ้าลมไม่แห้งแล้วก็ตอก
เออ แต่วันนี้ลมแรงเนาะเพราะว่าอยู่พัทยา
มันไม่เห็นจากที่ทะเล
ใช่อยู่ใกล้ทะเล อุ้ยน่ากลัวจัง อุ้ยกลัวแล้วค่ะกลัวแล้วค่ะ
คือยากแท้ฮะเงินสำนีคือบ่จากกอกกากาอยู่
กลัวแล้วค่ะ อุ้ยกลัวแล้วค่ะหนูไม่มีจริงๆค่ะแม่
เจ็บขาเขานั่งหลาย บ่ได้นอนได้นั่งหลาย
โอ้ย นั่งหลายปวดขา
นั่งนั่งทึ่งเบาะแม่นั่งเบาะมันไหลน้ำน้ำมันไหลคือว่า
จ้า
อาการแรกของไตไม่ดี
มันลงขา
นี่แหละอาการแรกของไตไม่ดี พอสังเกตคนที่ว่าน้ำลงตีนะคือช่วงนี้คนไตบ่ดี
อืม
นี่แหละตรงตรงไตไม่ดี
ไตบ่ดี
ไตเริ่มไตเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเบาหวานต่อ เสร็จเบาหวานก็จะเป็นหัวใจพวกนี้
อ๋อ อ๋อ
ระวังดีๆนะคนที่เป็นอย่างเงี้ยนี่นี่รู้ตัวเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ตามทัศนคติของวิทยาศาสตร์ตามที่หมอบอกว่า นี่แหละที่เรียนมาสนี่
หมู่นั่นบ่ฮู้ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้พามาศึกษาการกางเต็นท์ ทำยังไงไม่ให้เต็นท์พัง ก็ใส่ได้โดนนะเนาะคันเฮาเฮ็ดมันดีก็ใส่ได้โดน
อู้ข้าวกลางให้เจ้ามันก็ได้โดนมาเหลือเต้น
อืม เว้าอีกแล้ว
อีลีเขาเป็นคนมากินของ ซึ่งข่อยสีอันนี้ข่อยหูตาเกตเขาเบิ่งข่อยสิมา
เออเห็นน้องรับหลายเต็นท์
ซึ่งข่อยสิเพื่อจะมาข่อยเป็นจังสิกินเหล้าเมายาโอ้ เฮ็ด
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่
เยี่ยม
เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เฮ็ดได้ไปได้เขาจะบอกจะมาหอดแสนซับล่ะ
เออก็ติดตามอีกให้มันฮอดสองแสนพูน่ะ เจอกันคลิปหน้าเอาฝากช่องฝากช่องเร็วๆ
ฝากช่องน้องบิวตี้ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องขอไปติดตาม
ซื้อช่องซื้ออันไหน
น้องบิวตี้ลำเพลิน Official นะคะ
บิวตี้ มีน้องไหม
ฮะ
มีน้องไหมหรือว่าบิวตี้เลย
คนกลางเต็นท์อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน Official น้องบิวตี้คนกลางเต็นท์อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
น้องบิวตี้ คนกลางเต็นท์อุ๋งอิงลำเพลิน Official
แมนจ้า
เฮ็ดคลิปอยู่บ่ซุมื้อนี่
เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันนี่เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า
เออฝากเข้าไปกดติดตามหน่อยด้วยจ้า
มันนาน มันซา
เออก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปติดตาม น้องบิวตี้คนกลางเต็นท์อุ๋งอิงลำเพลิน Official ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะ